สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับครูอีกแล้วครูแสงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูมีบทเรียนออนไลน์เรื่องการเขียนบันทึกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนอาจจะอยากเจอหน้าครูในคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าเด็กๆได้เจอครูเอื้อมครูด้าและครูบีไปแล้วถูกไหมคะแต่ครูบอกเลยว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็ยังไม่เจอหน้าครูเช่นเคยค่ะใครอยากเจอครูไว้พบกันที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะการเขียนบันทึก การเขียนบันทึกเป็นการเขียนเพื่อใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เราได้รับรู้มาหรือว่าจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของเราอาจจะเป็นข่าวเป็นเหตุการณ์เป็นความรู้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะได้จากการอ่านการฟังการดูนั่นเองค่ะ สำหรับประโยชน์ของการเขียนบันทึกนะคะนักเรียนมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่วยเตือนความจำเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยมีเรื่องให้คิดให้ทำให้จำเยอะแยะมากมายบางครั้งเราก็ลืมถูกไหมคะการที่เราเขียนเตือนความจำหรือว่าเขียนบันทึกเนี่ยจะทำให้เราจำช่วงเวลานั้นๆได้หรือว่าเหตุการณ์สำคัญนั้นๆได้ค่ะและถ้าเป็นความรู้ที่เราสรุปหรือว่าเขียนบันทึกไว้เนี่ยเราก็จะสามารถทบทวนได้ง่ายขึ้นไม่จำเป็นต้องไปอ่านใหม่ทั้งหมดค่ะ ต่อมาคือให้ความรู้แก่ผู้อ่านหรือว่าผู้ที่พบเห็นแม้กระทั่งบันทึกส่วนตัวนะคะบางครั้งยังสามารถนำไปเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นสามารถนำไปปฏิบัติตัวตามเราได้ค่ะ และต่อไปข้อสามคือใช้เป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูลในการเรียนหรือว่าการทำงานได้ด้วยนะคะนักเรียน สำหรับรูปแบบแรกที่เราจะไปดูกันคือรูปแบบที่ไม่เป็นทางการค่ะนักเรียนยกตัวอย่างเช่นการเขียนบันทึกส่วนตัวการเขียนบันทึกประสบการณ์ถ้าสังเกตจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานั่นเองค่ะลักษณะของมันจึงจะเป็นไปตามความต้องการของเราตามความถนัดของเราคือเราอยากจะเขียนยังไงก็ได้ตามที่เราต้องการตามที่เราถนัดนะคะโดยที่มันจะไม่มีรูปแบบตายตัวเราจะเขียนยังไงก็ได้สุดแล้วแต่เราอยากจะเขียนนั่นเองค่ะภาษาที่ใช้อย่างที่บอกมันเป็นบันทึกส่วนตัวเราจะใช้ภาษาอย่างไรก็ได้นะคะแต่ขอให้เป็นภาษาที่สุภาพค่ะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะนักเรียน มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนถามว่าเบื่อไหมที่ต้องอยู่บ้านตลอดเอาจริงๆก็เบื่อนะ แต่ก็มีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวได้ทำอะไรหลายอย่าง แต่ฉันก็ยังหวังว่าจะได้ไปโรงเรียนได้เจอเพื่อนๆ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะข้อความนี้จะมีลักษณะเป็นความเรียงหรือว่าเป็นร้อยแก้วนั่นเอง จะมีคำเชื่อมเข้ามาเช่นคำว่าแต่เป็นต้นนะคะ และนอกจากนี้เขาจะระบุวันที่ลงมาว่าวันที่เขียนบันทึกเนี่ย เป็นวันที่เท่าไหร่เนื้อความที่เด็กเขียนเด็กๆเห็นว่าภาษาที่ใช้เป็นภาษา ทั่วๆไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันถูกไหมครับในการพูดคุยนั่นเพราะว่านี่คือบันทึกส่วนตัวนะคะภาษาที่ใช้จึงเป็นภาษาง่ายๆเป็นภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราเองตามความถนัดของแต่ละคนค่ะ และตัวอย่างต่อมานะคะยังเป็นตัวอย่างของการเขียนบันทึกส่วนตัวค่ะนักเรียนแต่จะมาในอีกหนึ่งรูปแบบนั่นก็คือจะเขียนในลักษณะของการเรียงลำดับเหตุการณ์ตามช่วงเวลาแบบนี้ก็ได้ค่ะยกตัวอย่างเช่น แปดนาฬิกาตื่นเช้ามาอาบน้ำแปรงฟัน เก้านาฬิกาวันนี้เริ่มเรียนออนไลน์วันแรกตื่นเต้นมาก ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะถึงแม้เราจะเรียง ลำดับเหตุการณ์ตามช่วงเวลาแต่เรายังสามารถใส่อารมณ์ความรู้สึกของเราได้เหมือนกับที่เราเขียนเป็นความเรียงหรือว่าเป็นรอยแก้วเมื่อสักครู่ได้เหมือนเดิมค่ะ และตัวอย่างที่สามนะคะนักเรียนนอกจากเราจะใช้เขียนบันทึกส่วนตัวแล้วเนี่ยความจริงการเขียนแบบไม่เป็นทางการเราสามารถใช้บันทึกความรู้ได้เหมือนกันนะคะแต่เราจะไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีหัวข้อไหนเป็นสำคัญแต่ให้เราสามารถรู้ได้เมื่อกลับมาอ่านทบทวนว่าอ๋อเราบันทึกเรื่องอะไรไว้ยกตัวอย่างเช่นเรื่องห่วงโซ่อาหารซึ่งเราบันทึกข้อมูลไว้เมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวหนังสือเท่านั้นนะคะในการบันทึกเราอาจจะใช้การวาดภาพใช้สัญลักษณ์ใช้แผนภูมิเข้ามาช่วยเหมือนดังตัวอย่างก็ได้ค่ะ สำหรับรูปแบบของการเขียนบันทึกรูปแบบที่สองที่เราจะเรียนกันนะคะนั่นก็คือแบบที่เป็นทางการนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นการบันทึกความรู้จากหนังสือหนังสือพิมพ์วารสารการสัมภาษณ์วิทยุโทรทัศน์เนื่องจากเป็นการเขียนแบบที่เป็นทางการฉะนั้นภาษาที่ใช้จึงเป็นภาษากึ่งทางการหรือว่าเป็นภาษาทางการนั่นเองค่ะและนอกจากนี้เขายังมีรูปแบบการเขียนที่ค่อนข้างชัดเจนว่ามีที่ไปที่มายังไงจะต้องระบุเนื้อหาแบบไหนลงไปนั่นเองค่ะทำให้การเขียนบันทึกแบบเป็นทางการเนี่ยเหมาะสำหรับการนำไปใช้อ้างอิงในการทำรายงานในการทำงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างของการเขียนกันนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือหนังสือค่ะนักเรียน หนังสือจะต้องมีหัวข้อดังต่อไปนี้ ชื่อหนังสือ เรื่อง ผู้เขียน โรงพิมพ์ ปีที่พิมพ์ หน้า บันทึกวันที่เดือนพศคำว่าบันทึกวันที่หมายถึงวันที่เด็กๆบันทึกข้อมูลนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกต หนังสือจะมีรูปแบบเหมือนกับบันทึกการอ่านที่เด็กๆเคยบันทึกมานั่นเองนะคะ ต่อมาคือหนังสือพิมพ์หรือวารสารค่ะนักเรียนสำหรับหนังสือพิมพ์หรือวารสารจะมีหัวข้อดังนี้นะคะ เรื่อง จากหนังสือพิมพ์หรือวารสารชื่ออะไรให้เติมลงไปนะคะ ฉบับที่เท่าไหร่ คอลัมน์ไหน ผู้เขียนชื่อว่าอะไร วันเดือนปีที่หนังสือพิมพ์หรือว่าวารสารนั้นเผยแพร่หรือว่า นำออกมาเสนอนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่สามคือการสัมภาษณ์นะคะสำหรับการสัมภาษณ์เราจะต้องมีหัวข้อเรื่อง ให้รู้ว่าเราสัมภาษณ์เรื่องอะไรนะคะ ผู้ให้สัมภาษณ์ชื่อว่าอะไร แล้วสัมภาษณ์เมื่อวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร พศอะไร และสถานที่ที่สัมภาษณ์คือที่ไหนนั่นเองค่ะ และตัวอย่างที่สี่นะคะ วิทยุหรือโทรทัศน์ สำหรับวิทยุหรือโทรทัศน์นะคะ เด็กๆจะต้องใส่ชื่อเรื่องลงไป แล้วระบุว่าจากรายการวิทยุหรือว่าโทรทัศน์อะไร และออกอากาศเมื่อวันที่เดือนพศเท่าไหร่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้หัวข้อเหล่านี้เสร็จแล้ว เด็กๆค่อยบันทึกข้อมูลที่เด็กๆได้จากการอ่าน การฟัง การสัมภาษณ์ลงไปด้านล่างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างของการเขียนบันทึกแบบที่เป็นทางการมาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ ส่วนที่หนึ่งที่เราจะเห็นนะคะ นั่นก็คือส่วนที่เป็นข้อมูลอ้างอิงว่าเรื่องราวที่เราบันทึกมาเนี่ยมีที่มาจากไหนนะคะ มีแหล่งอ้างอิงอย่างไรนั่นเอง และส่วนที่สองนั่นก็คือความรู้ที่เราบันทึกนะคะ ลักษณะการบันทึกเราจะบันทึกเป็นร้อยแก้วนะคะ โดยจะนำข้อมูลของเราเนี่ยมาเขียนเรียบเรียงและใช้คำเชื่อมเนี่ยเข้ามาทำให้เนื้อหากลายเป็นเรื่องเดียวกัน เช่น ในตัวอย่างนี้คำว่าและ คำว่าซึ่ง คำว่ากับเป็นต้นค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแหล่งอ้างอิงไปแล้ว ได้ดูตัวอย่างการเขียนบันทึกไปแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าถ้าเด็กๆจะต้องเขียนบันทึกเอง เด็กๆจะต้องทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเด็กๆต้องทำความเข้าใจเนื้อเรื่องซะก่อน การที่เราจะเข้าใจเนื้อเรื่อง เราจะต้องฟังต้องอ่านต้องดูเนื้อเรื่องนั้นๆให้จบซะก่อนค่ะ แล้วค่อยนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาเรียงลำดับความคิด เรียงลำดับเนื้อเรื่องต่อไป แล้วค่อยนำไปเขียนบันทึกด้วยสำนวนภาษาของตนเอง ไม่ใช่ว่าไปคัดลอกเนื้อหาของเขามาเป๊ะๆๆเลยนะคะ นักเรียน เราต้องมาลำดับความคิดให้เป็นภาษาของเราเองค่ะ และข้อสามคือบันทึกเฉพาะสาระสำคัญ เช่น ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไรเป็นต้นค่ะ เด็กๆสามารถใช้อักษรย่อได้นะคะ แต่ต้องเป็นอักษรย่อที่ได้รับการยอมรับและมีใช้ในภาษาไทยนะคะ ไม่ใช่อักษรย่อที่เราคิดขึ้นมาเองนะคะ นักเรียน และข้อสุดท้ายคือข้อสี่ ฝึกบันทึกอย่างรวดเร็ว การที่เราจะบันทึกได้อย่างรวดเร็ว นั่นหมายความว่าเด็กๆจะต้อง ปฏิบัติตามข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม ได้อย่างชำนาญ การที่เราจะชำนาญนั่นก็คือเราต้องฝึกฝนบ่อยๆนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะทำให้นักเรียนบันทึกได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนมาฝึกทำไปพร้อมๆกันค่ะ โดยครูจะมีวีดิทัศน์ให้เด็กๆดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆเนี่ยบันทึกความรู้ที่ได้ตามรูปแบบที่ครูกำหนด ซึ่งรูปแบบของครูจะค่อนข้างละเอียดนะคะ เพื่อเป็นการฝึกเด็กๆนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
ก็หลังจากวันนั้นประมาณ สองสาม วันก็มีเพื่อนมาถามว่าผมได้ทำจริงหรือเปล่า ผมบอกภาพอะใช่ แต่ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ติดกล้องไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ภาพก็คือเป็นภาพรองเท้าขาด ก็เกิดจากการไปช่วยพี่คนหนึ่งซ่อมแอร์ครับ ผมก็คือไปเป็นลูกมือเขาเป่าเชื่อมอยู่เนี่ยครับ ซึ่งมันร้อนมาก ผมก็ไม่รู้ทิ้งลงรองเท้า ตอนที่เห็นรูปนั้นนะครับ ผมคือตกใจมาก คือไม่ได้กินไม่ได้นอน หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนครับ เจอสายตาแต่ละคนที่มองดูคือ เฮ้ย โรคจิต ความรู้สึกช่วงเวลานั้นนะครับ เครียดไม่กล้าออกไปไหน แม่ซื้อข้าวมาให้ผมกินได้คำสองคำ แล้วผมก็ ต้องมานั่ง ถามว่า ผมโรคจิตหรอ ผมถูกประณามเพราะอะไร ทำไมแม่ต้องมา เจอเรื่องแย่ๆกับลูกอย่างนี้ด้วย ทำไมแม่ต้อง มานั่งเสียใจเพราะลูกคนนี้ด้วย ทั้งที่ลูกไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ลูกโดนใส่ร้าย ลูกแบบ แย่ที่สุดอะที่ทำให้แม่เสียใจอะครับ ขอโทษนะพี่นะ ผมมีแม่อยู่คนเดียว คือผมกลัวครับ ไม่อยากจะรู้จักใครเลย คือครั้งครั้งหนึ่งอะชีวิตผมเคยพังเพราะ สื่อโซเชียลอะครับ ผมเลยเกลียดสังคมไปเลย คือแบบ ไม่ได้เกลียดอะครับ คือไม่อยากเข้าใกล้คน คนสัง ในสังคมเลย ผมอยากอยู่ตัวคนเดียว อยู่กับแม่สองคน ผมแฮปปี้ ผมไม่ต้องรู้จักใครก็ได้ ผมไม่เอา คุณไม่เป็นผมคุณไม่รู้หรอกว่า ช่วงเวลานั้นนะมันแย่แค่ไหน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนดูจบแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆดูจบแล้วนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคือ ระบุหัวเรื่องลงไปค่ะว่าเรื่องที่เด็กๆดูมีชื่อเรื่องว่าอะไร มาจากรายการวิทยุโทรทัศน์หรือว่า YouTube ช่องไหนนะคะ รายการใดระบุลงไปให้เรียบร้อย ออกอากาศหรือว่าเผยแพร่เมื่อวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร พศอะไรข้อมูลมีให้แล้วนะคะ นักเรียนให้เด็กๆระบุลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ใครจำไม่ได้สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งอ้างอิงของวิดีทัศน์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาบันทึกในส่วนของ ใครค่ะ ใครในที่นี้คือตัวละครหลักของเราคือใคร แล้วเขาทำอะไรหรือว่าเหตุการณ์สำคัญในเรื่องเนี่ยคืออะไร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นเมื่อไหร่ คำว่าเมื่อไหร่คือเหตุการณ์นี้เนี่ย เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนะคะ ไม่ใช่ว่าวิดีทัศน์เนี่ยอัพลง YouTube เมื่อไหร่นะคะ นักเรียนต้องระวังให้ดีนะคะ และต่อมาทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และสุดท้ายผลเป็นอย่างไร หลังจากที่เด็กๆกรอกข้อมูลจบแล้วนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันแยกกันอยู่ถูกไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำข้อมูลทั้งหกหัวข้อของเรานำมาเขียนเป็นความเรียงหรือว่าเป็นร้อยแก้ว แล้วใช้คำเชื่อมเข้ามาเชื่อมต่อให้ข้อมูลกลายเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ แล้วก็เขียนลงไปด้านล่างนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คนไหนที่ทำเสร็จแล้วเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมนะคะ และคนไหนที่มีคำถามเด็กๆสามารถถามได้ในกลุ่มไลน์หรือว่าจะโพสต์ถามใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็จบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ